สวัสดีครับท่านผู้ชม นี่จะให้ดูนะครับ ว่าการ เลี้ยงด้วง การเพาะพันธุ์ด้วง ที่เห็นผลและไม่เห็นผลเนาะแตกต่างกันมากสองกระมังนี้ นี่เป็นกระมังที่ ไม่มีด้วงสักตัวเนาะ ทั้งที่ใส่พ่อพันธุ์แม่พันธุ์จำนวนเท่ากัน5คู่ ปรากฏว่า ไอ้กระมังเนี่ยตอนที่ว่าผสมอาหารเนี่ยน้ำมันแฉะไป ก็แทบไม่น่าเชื่อนะครับว่า มันจะไม่มีสักตัวเลยผม ไล่ดูไปหมดแล้วเนาะหรือดูไปหมดแล้ว เนี่ยครับ ประมาณ10วันมาแล้วเนี่ยไม่มีด้วงสักตัวเลย มีแต่หนอนเกิดขึ้น นี่ผมเอาพ่อแม่พันธุ์ออกไปแล้วเนาะ เนี่ย มันค่อนข้างแฉะเนาะ คือด้วงเนี่ยไม่เจอสักตัวเลย มีแต่หนอนเนี่ย นี่ก็หนอนนะ เนี่ย แต่มาดูกระมังนี้ คือผมลอง เพาะแค่2กระมังเนาะ มาดูกระมังนี้ เยอะมากนะดกมาก อยากจะให้ดูเนาะ เนี่ย คือ ดกมากๆ มันจะเป็นร่องเป็นรูเนาะเขาจะอยู่เนี่ยเห็นไหมครับ คือแค่รื้อนิดเดียวเนี่ย หรือขุยมะพร้าวกับมะพร้าวขึ้นมานิดเดียวนี่เจอเลย นะเยอะมาก มีทุกที่เนาะ น่ะเห็นไหมครับ มันจะเป็นโอ้โหเยอะมากดกมากครับ เห็นไหมครับ ถือว่า อัตราส่วนของอาหารเนี่ย ผสมให้มันเข้าแล้วก็ไม่แฉะเนี่ยโอ้โหเยอะมากๆครับ ประมาณ10วัน12วันไม่เกินนี้เนาะ แต่ทำไมตัวใหญ่ๆ นี่รุ่นเดียวกันนะครับ เยอะจริงๆดกมาก มีอยู่ทุกจุด ทุกที่ของกระมัง ดูนะครับโอ้โห เห็นไหมครับ เยอะจริงๆนะฮะ โอ้โห ประสบความสำเร็จครับกะละมังนี้ นี่ขนาดว่ารื้อแค่บางส่วนเนาะ โอ้โห ดูสิครับท่านผู้ชม เยอะจริงๆ นี่ครับ เยอะมากครับ ดกจริงๆ โอ้โห นี่ผมเพิ่งทดลองเลี้ยงเนาะ ก็ยังไม่ทันได้ เก่งอะไรนะ ยังไม่เป็นด้วยซ้ำ แต่ว่า กะละมังนี้ถือว่าประสบความสำเร็จ เนาะ เยอะจริงๆครับ ดกมาก ผมใช้ มันสำปะหลังเนาะ ที่ไม่ได้บด แค่แช่น้ำคืนหนึ่ง แล้วก็มาผสมกับ หัวอาหารหมู แล้วก็มีกากน้ำตาลมี EM นะครับ ก็ แค่นี้เอง แล้วก็มะพร้าว สับ มะพร้าวสับเป็นชิ้นๆเนาะ ถือว่าประสบความสำเร็จครับ ก็จะลองเลี้ยงต่อไป เพราะว่า มัน เห็นเขาดกอย่างนี้ก็ตื่นเต้นเนาะ มันมีความสุขเนาะ แต่ผมก็ยังไม่ขายไอ้เป็นด้วงแบบเป็นหนอนนะ ผมจะเพาะให้เขาเป็นดักแด้ คือไม่อยากฆ่าเขานะ ชอบเลี้ยงแต่ผมเห็นวิธีการ ทอดแล้วมันต้องเอาอะไรตัดปากตัดอะไรที่เขาบอกกัน ผม ว่ามันโหดร้ายไป <laughs> ผมจะแค่เพาะไอ้เป็นด้วงแล้วก็ให้มันเข้าฝักเป็นดักแด้เนาะ แล้วก็ขายพ่อแม่พันธุ์ ก็จะลองดู โอเคครับ นำเสนอให้ดูว่า2กะละมังนี้เนาะ แตกต่างกันสิ้นเชิง อันนี้ไม่มีสักตัว ผมไล่รื้อหาดูแล้วทั่วกะละมังเนาะ แต่ก็ไม่เจอด้วงมีแต่หนอนเนาะ เต็มไปหมดเลย <laughs> แต่ไอ้กะละมังที่มีด้วงกับ ไม่ค่อยมีหนอนทีนี้ คือน้ำเนี่ยไม่แฉะ แต่อันนี้ค่อนข้างแฉะเนาะ กะละมังนี้แฉะ แต่กะละมังนี้เนี่ย มันพอดีเนาะ มัน มีน้ำแฉะ กำลังพอดีแล้วก็ด้วงก็โตไวมากครับ ไม่เกิน12วันนะตั้งแต่ เอาผสมพันธุ์วันแรก ตัวเล็กๆเนี่ยเห็นไหมครับ ตัวโต เยอะครับ ดกถือว่าใช้ได้เลย โอเคครับ เดี๋ยวมาติดตามกัน ใหม่คลิปหน้าเนาะ ก็คงจะขยายให้มันเข้าฝักแล้วก็ขยายต่อไป ให้มันหลายๆกะละมัง ติดตามรับชมกันต่อไปครับสวัสดีครับ
Find the real, find the real me. So let's go. Seize the feeling. 'Cause you know.